รวมมิตรวันนี้ ขอนำเสนอท่านใน สิบ อันดับจังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทย อันดับที่สิบ จังหวัดนครนายก นครนายกเป็นจังหวัดในภาคกลางตั้งอยู่ที่ละติจูดที่ สิบสี่ องศาเหนือ และลองติจูดที่ หนึ่งร้อยเอ็ด องศาตะวันออก มีระยะทางห่างจากกรุงเทพมหานครตามถนนรังสิตนครนายก ผ่านอำเภอองครักษ์ถึงจังหวัดนครนายกระยะทาง หนึ่งร้อยห้า กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดนครนายกได้แก่ น้ำตกนางรอง อุทยานพระพิฆเนศ วัดถ้ำสาริกา อันดับที่เก้า จังหวัดปัตตานี มีขนาดพื้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร เป็นจังหวัดในภาคใต้ที่ติดต่อกับจังหวัดนราธิวาส ยะลา และสงขลา ที่ตั้งปัตตานีเป็นหนึ่งในห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตั้งอยู่ริมฝั่งทะเลตะวันออกของภาคใต้สุด ติดกับอ่าวไทย แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดปัตตานีได้แก่ มัสยิดกรือเซะ อุทยานน้ำตกทรายขาว เขาฤาษี อันดับที่แปด จังหวัดปทุมธานี มีพื้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก ตารางกิโลเมตร เป็นจังหวัดที่อยู่ในภาคกลางของประเทศไทย ทางเหนือของกรุงเทพมหานครนี้เอง มีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่าน แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดปทุมธานีได้แก่ พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ดรีมเวิลด์ อันดับที่เจ็ด จังหวัดสมุทรปราการ หรือที่เรียกกันว่าเมืองปากน้ำ ซึ่งเคยเป็นเมืองหน้าด่านทางทะเลที่สำคัญในอดีต จังหวัดสมุทรปราการตั้งอยู่ในภาคกลางของประเทศไทย สองฟากฝั่งตอนปลายสุดของแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณปากอ่าวไทย ห่างจากใจกลางกรุงเทพมหานครไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ ยี่สิบเก้า กิโลเมตร มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่ อันดับที่หก จังหวัดอ่างทอง เป็นพื้นที่ราบลุ่มภาคกลาง ห่างจากกรุงเทพมหานครตามทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสิบสอง บางปะอินพยุหคีรี ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยแปด กิโลเมตร หรือเส้นทางเรือตามแม่น้ำเจ้าพระยาถึงตลาดท่าเตียน ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร อ่างทองมีรูปร่างลักษณะคล้ายรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีส่วนกว้างตามแนวทิศตะวันออกถึงทิศตะวันตก และส่วนยาวตามแนวทิศเหนือถึงใต้ใกล้เคียงกัน คือประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบแปด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หกแสนห้าพันสองร้อยสามสิบห้า ไร่ แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดอ่างทองได้แก่ วัดม่วง วัดขุนอินทรประมูล อันดับที่ห้า จังหวัดสมุทรสาคร มีขนาดพื้นที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางกิโลเมตร มี ประชากร เกือบ สี่แสน เป็นจังหวัดหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทยนี่เอง มีอาณาเขตติดต่อกับอ่าวไทย สมุทรสาครเป็นจังหวัดชายทะเลตั้งอยู่ปากแม่น้ำท่าจีน หลักฐานทางประวัติศาสตร์กล่าวไว้ว่า ในอดีตมีชุมชนใหญ่เรียกว่าบ้านท่าจีน ตั้งอยู่บริเวณปากอ่าวไทย โดยตำบลท่าฉลอม เรียกว่าสุขาภิบาลท่าฉลอม ถือได้ว่าสุขาภิบาลท่าฉลอมเป็นสุขาภิบาลแห่งแรกในหัวเมืองของประเทศไทย แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของสมุทรสาครคือ ตลาดสดมหาชัย ตลาดทะเลไทย วัดโกรกกราก วัดนางสาว อันดับที่สี่ จังหวัดสิงห์บุรี มีขนาดพื้นที่ แปดร้อยยี่สิบสอง ตารางกิโลเมตร ตั้งอยู่ภาคกลางของประเทศไทย ห่างจากกรุงเทพมหานคร หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไป เป็นที่ราบลุ่มและพื้นที่ลูกคลื่น ซึ่งเกิดจากการทับถมของตะกอนบริเวณแม่น้ำ แม่น้ำที่สำคัญไหลผ่านสามสายคือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำน้อย แม่และแม่น้ำลพบุรี นอกจากนี้ยังมีลำธารสายอื่นๆ คือ ลำแม่ลา ลำการ้อง ลำเชียงราก ลำโพชัย แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดสิงห์บุรีได้แก่ ค่ายบางระจัน วัดพระนอนจักรีวรวิหาร อันดับที่สาม จังหวัดนนทบุรี มีขนาดพื้นที่ หกร้อยยี่สิบสอง ตารางกิโลเมตร เป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคกลางของประเทศไทย โดยจัดพื้นที่ เป็นเขตปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดนนทบุรีได้แก่ เกาะเกร็ด ตลาดน้ำแสงสิริธรรม อันดับที่สอง จังหวัดภูเก็ต มีขนาดพื้นที่ ห้าร้อยสี่สิบสาม ตารางกิโลเมตร เป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ของประเทศไทย เป็นเกาะขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีลักษณะต่างจากจังหวัดอื่นอย่าง สิ้นเชิง เพราะเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่มีพื้นที่ของจังหวัดทั้งหมดเป็นเกาะกลางทะเล แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดภูเก็ตได้แก่ แหลมพรหมเทพ หาดป่าตอง ถนนบางลา และอันดับหนึ่ง จังหวัดที่เล็กที่สุดในประเทศไทย คือจังหวัดสมุทรสงคราม เป็นจังหวัดในภาคกลาง สมุทรสงครามมีขนาดพื้นที่เล็กที่สุดในประเทศไทยคือ สี่ร้อยสิบหก ตารางกิโลเมตร นับเป็นจังหวัดที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และมีชายทะเลติดอ่าวไทยยาวประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร ไม่มีภูเขาหรือเกาะ มีลักษณะเป็นที่ราบลุ่มโดยพื้นที่ฝั่งตะวันตกจะสูงกว่าฝั่งตะวันออกเล็กน้อย แหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงครามได้แก่ตลาดน้ำอัมพวา